ตู้ลำโพงนะครับของ xaudio นะครับไปดูกันครับผมสำหรับตัวตู้ลำโพงนะครับของ xaudio นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว XA18 นะครับดอกลำโพงที่ใส่ในชุดนี้นะครับของ 18 นิ้วรุ่นนี้จะเป็นดอก 18 นิ้ว NPE OEM นะครับโครงหล่อไว้4นะครับตัวนี้กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ 800 วัตต์ และก็เสียงกลางนะครับ เสียงกลางตัวนี้จะเป็นตัว XL12 ของ xaudio เหมือนกันนะครับถ้าหากท่านไหนดูคลิปนี้แล้วสนจิตสนใจตู้ลำโพงมันก็จะเป็นตู้ 18 นิ้วนะครับ sub 18 ตัวนี้ราคา 1 ใบนะครับพร้อมดอกราคา 1 ใบอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาทสำหรับเสียงกลางนะครับ ราคา 1 ใบอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ 7,900 บาทนะครับ เป็นตู้ประกอบสำเร็จนะครับ และก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับ อีกหนึ่งโปรโมชั่นที่บอกว่าโดนใจมากนะครับ นั่นก็คือเป็นโปรโมชั่น ของแถมนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อตู้ลำโพงชุด4x4 นะครับ เป็นของ xaudio นะครับ ซึ่งจะมีตู้ sub bass นะครับ XA18 นี่ 4 ใบ แล้วก็เสียงกลางนะครับ XL12 อีก 4 ใบนะครับ ทางร้านฮิปโปนะครับ แถมคอร์สดิจิตอล Phantom ให้อีก 1 เครื่องนะครับผมในราคา 9,900 บาทนะครับ ถ้าหากท่านไหนซื้อตู้ลำโพงครับชุด4x4 นะครับ ในราคาเพียง 59,200 บาทนะครับ เป็นชุด 4x4 นะครับ ย้ำนะครับ แถมฟรีคอร์ส Phantom นะครับ i8 1 เครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงนะครับคอร์ส i8 คอร์สดิจิตอลนะครับของ i8 นะครับ ตัวนี้ก็ 2 in 6 out นะครับ เราก็มีโปรแกรมอะไรให้ด้วยนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ก็เขาบอกเลยว่าทางร้านฮิปโปนะครับ ก็ใส่ชุดให้ลูกค้าแทบเกือบทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับชุด4x4 2x2 8x8 อย่างนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ในราคาเฉพาะตัวเครื่องนะ Phantom นี่ราคา 1 เครื่องนะครับอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ และก็โปรโมชั่นนะครับทางร้านฮิปโปนั่นก็คือ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนซื้อชุด 4x4 เฉพาะชุดตู้นะครับ เสียงกลาง 4 ใบ ตู้ sub อีก 4 ใบนะครับ รับฟรีทันทีคอร์ส i8 1 เครื่องนะครับครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆทุกท่านนะครับไปลองฟังเสียงนะครับตู้ลำโพงนะครับ XA ไม่ว่าจะเป็นตู้ sub แล้วก็เสียงกลางนะครับว่าน้ำเสียงจะไพเราะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
เป็นละเวลากา คนละสิว่าเอานินทา หลอกสำในดอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอา
ใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ